ออมเงินสลากออมทรัพย์ เปรียบเทียบผลตอบแทน อัปเดตกันยายน 2568 สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง ThaiSETTalk กันอีกครั้งนะครับ ช่องสำหรับท่านที่ชื่นชอบการลงทุน ข่าวสาร สถิติที่น่าสนใจในแวดวงการลงทุน และ mindset ดีๆเกี่ยวกับการลงทุน ที่แอดจะนำมาเล่าสู่กันฟังเป็นประจำนะครับ สำหรับวันนี้แอดก็จะพามาอัปเดตกับสถานการณ์สลากออมทรัพย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารออมสิน ธนาคาร ธอส หรือว่าธนาคาร ธกสนะครับ ผลตอบแทนจะเป็นอย่างไรล่าสุดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันได้จากคลิปนี้นะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมเนื้อหาที่น่าสนใจในคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อไม่พลาดโอกาสรับข่าวสารการลงทุนใหม่ๆดีๆที่แอดจะนำมาอัปเดตเป็นประจำนะครับ ปัจจุบันนะครับล่าสุดอัปเดตกันยายน 2568 นะครับ สลากออมทรัพย์นะครับมีจำหน่ายอยู่ทั้งหมด 3 ธนาคารนะครับ คือธนาคารออมสิน ธนาคาร ธอส และธนาคาร ธกสนะครับ สำหรับธนาคารออมสินนะครับมีอยู่ 2 ชุดนะครับ คือชุดพิเศษดิจิทัล 1 ปี และพิเศษ 1 ปีนะครับ อันนี้ก็คือชุดเดียวกันนะครับ เพียงแต่แยกกันที่วิธีการซื้อนะครับ ถ้าซื้อที่ธนาคารนะครับจะได้เป็นใบสลากนะครับ ก็คือพิเศษ 1 ปี แต่ถ้าซื้อผ่านแอปของธนาคารออมสินนะครับ ก็คือจะเป็นชุดพิเศษดิจิทัล 1 ปีนะครับ สำหรับชุดนี้นะครับจะมีดอกเบี้ยอยู่ที่ 0.2% ต่อปีนะครับ ระยะเวลาถือครอง 1 ปีนะครับ ราคาต่อหน่วย 100 บาท รางวัลที่ 1 10 ล้านบาท เริ่มจำหน่ายนะครับ อัปเดตล่าสุด 5 กันยายน 2568 นะครับ ส่วนชุดถัดมานะครับ พิเศษดิจิทัล 2 ปี และพิเศษ 2 ปีนะครับ มีอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 0.45% ต่อปี ระยะเวลาถือครอง 2 ปี ราคาต่อหน่วย 100 บาท รางวัลที่ 1 30 ล้านบาท วันที่เริ่มจำหน่ายอัปเดต 5 กันยายน 2568 นะครับ และธนาคารถัดมานะครับ คือ ธอส นะครับ มีจำหน่ายอยู่ 2 ชุด คือชุดพิมานมาศปี 2568 นะครับ อัตราดอกเบี้ย 1% ต่อปี ระยะเวลาถือครอง 2 ปี ราคาต่อหน่วย 50,000 บาท รางวัลที่ 1 3 ล้านบาท วันที่เริ่มจำหน่าย 1 กันยายน 2568 นะครับ และชุดถัดมานะครับ นาคราช 2 ดอกเบี้ย 0.5% ต่อปี ระยะเวลาถือครอง 3 ปี ราคาต่อหน่วย 1,000 บาท รางวัลที่ 1 3 ล้านบาท วันที่เริ่มจำหน่าย 1 กันยายน 2568 นะครับ ธนาคารถัดมานะครับ ธนาคาร ธกส มีจำหน่ายอยู่ทั้งหมด 3 ชุดนะครับ คือชุดถุงเงิน 0.63% ต่อปี ระยะเวลาถือครอง 3 ปี ราคาต่อหน่วย 100 บาท รางวัลที่ 1 100,000 บาท และนอกจากนี้นะครับยังมีรางวัลพิเศษนะครับ รางวัลละ 1 ล้านบาท จำนวน 3 ครั้งนะครับ จะออกรางวัลพิเศษในทุกเดือนพฤศจิกายนนะครับของปี 2567 ซึ่งผ่านไปแล้วนะครับ และปี 2568 ปี 2569 นะครับ ก็คือยังเหลืออีก 2 งวดนะครับ ในเดือน พฤศจิกายน 2568 และ 2569 นะครับสำหรับ รางวัลพิเศษรางวัลละ 1 ล้านบาทนะครับสำหรับชุดถุงเงินนะครับ วันที่เริ่มจำหน่าย 17 มิถุนายน 2567 นะครับ เป็นต้นมานะครับ ชุดถัดมานะครับ ชุดมังกรหยก อัตราดอกเบี้ย 0.2% ต่อปี ระยะเวลาถือครอง 2 ปี ราคาต่อหน่วย 100 บาท รางวัลที่ 1 10 ล้านบาท และมีรางวัลพิเศษเช่นกันนะครับ รางวัลละ 1 ล้านบาท ซึ่งชุดมังกรหยกนะครับ จะมีรางวัลพิเศษทั้งหมด 8 ครั้งนะครับ ครั้งละ 2 รางวัล โดยจะออกสลากรางวัลพิเศษในปี 2568 นะครับ ในเดือนมิถุนายน กันยายน และธันวาคมนะครับ 3 ครั้งนะครับ ในปี 68 นะครับ และในปี 69 นะครับ จะมีรางวัลพิเศษในเดือนมีนาคม มิถุนายน กันยายน และธันวาคมนะครับ งวดละ 2 รางวัลนะครับ และปี 2570 นะครับ จะมี 1 ครั้งนะครับ คือในเดือนมีนาคมนะครับ 2 รางวัลเช่นกัน รวมทั้งหมด 8 ครั้งนะครับ ครั้งละ 2 รางวัล รางวัลละ 1 ล้านบาทนะครับ วันที่เริ่มจำหน่ายสลากก็คือ 17 พฤษภาคม 2568 ที่ผ่านมานะครับ และชุดสุดท้ายนะครับของธกสนะครับ คือสลากดิจิทัล ธกสนะครับ อัตราดอกเบี้ย 0.07% ต่อปี ระยะเวลาถือครอง 2 ปี ราคาต่อหน่วย 50 บาท รางวัลที่ 1 5 ล้านบาท เริ่มจำหน่าย 17 พฤศจิกายน 2565 ที่ผ่านมานะครับ นี่ก็เป็นสลากทั้งหมดนะครับที่มีจำหน่ายอัปเดตดอกเบี้ยณปัจจุบันนะครับ คือกันยายน 2568 นะครับ ดูรางวัลใหญ่ไปแล้วนะครับ เรามาดูรางวัลเล็กสุดของสลากแต่ละชุดกันบ้างนะครับทำไมเราถึงสนใจรางวัลเล็กสุดนะครับ ก็เพราะว่ารางวัลเล็กสุดนะครับ เป็นรางวัลที่เราสามารถหรือว่ามีโอกาสที่จะถูกทุกงวดได้นะครับ ถ้ามีทุนเพียงพอนะครับ ซึ่งการถูกทุกงวดนะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มผลตอบแทนจากการลงทุนสลากได้อีกทางหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าจะถูกทุกงวดนะครับ ของสลากแต่ละชุดนะครับ จะต้องลงทุนขั้นต่ำเท่าไหร่ด้วยนะครับสำหรับธนาคารแรกนะครับ ธนาคารออมสินนะครับ ชุดพิเศษดิจิทัล1ปีนะครับ จะมีเลขท้ายเล็กสุดนะครับ รางวัลเล็กสุดอยู่ที่เลขท้าย 3 ตัวนะครับ ผลตอบแทนเล็กสุดคือ 60 บาทนะครับสำหรับ 3 ตัว เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเราต้องการถูกทุกงวดนะครับ เราต้องมี 1,000 หน่วยนะครับ หน่วยละ 100 บาท ก็ดังนั้นจะต้องลงทุน 100,000 บาทนะครับ เราจะถูกทุกงวดของเลขท้าย 3 ตัวของสลากพิเศษดิจิทัล1ปีนะครับ ส่วนสลากพิเศษดิจิทัล2ปีนะครับ รางวัลเล็กสุดคือเลขท้าย 4 ตัว ผลตอบแทนเล็กสุดคือ 600 บาทนะครับสำหรับรางวัลเลขท้าย 4 ตัว การจะถูกเลขท้าย 4 ตัวนะครับ จะต้องมี 10,000 หน่วยนะครับ เพราะฉะนั้นหน่วยละ 100 บาท 10,000 หน่วยก็คือจะต้องลงทุน 1 ล้านบาทนะครับ ถึงจะการันตีว่าถูกเลขท้าย 4 ตัวทุกงวดนะครับสำหรับสลากพิเศษดิจิทัล2ปี
ว้าว
ธนาคารถัดมานะครับ ธนาคาร ธอสนะครับ ชุดพิมานมาศปี 2568 นะครับ รางวัลเล็กสุดของชุดนี้นะครับ คือเลขท้าย 1 ตัวนะครับ การจะถูกเลขท้าย 1 ตัวก็มี 10 หน่วยนะครับ ก็ถูกเลขท้าย 1 ตัวนะครับ รางวัลเล็กสุดก็คือ 110 บาทนะครับสำหรับเลขท้าย 1 ตัว สลากชุดละ 50,000 บาทนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามี10หน่วยนะครับก็คือเราจะต้องลงทุน 500,000 บาทนะครับจะเป็นการการันตีว่าถูกเลขท้าย1ตัวทุกงวดนะครับ ชุดถัดมานะครับนาคราช2นะครับรางวัลเล็กสุดคือเลขท้าย2ตัวนะครับ แต่สำหรับนาคราช2นะครับเลขท้าย2ตัวจะมาจาก2แหล่งนะครับก็คือเลขท้าย2ตัวของการหมุนรางวัลเลขท้ายนะครับ1อันนะครับ และอีกอันนึงนะครับเลขท้าย2ตัวจากรางวัลที่1นะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับชุดนาคราช2นะครับก็จะมีเลขท้าย2ตัวอยู่2รางวัลนะครับ รางวัลละ30บาท หากต้องการถูกเลขท้าย2ตัวทุกงวดนะครับเราจะต้องมีอย่างน้อย100หน่วยนะครับ หน่วยละ 1,000 บาทเพราะฉะนั้นก็คือต้องลงทุน 100,000 บาทนะครับจะเป็นการการันตีว่าถูกเลขท้าย2ตัวทุกงวดนะครับ สำหรับธนาคารถัดมานะครับ ธกส.นะครับ ชุดถุงเงินนะครับอันนี้จะไม่มีเลขท้ายหรือว่าไม่มีรางวัลอื่นๆนะครับนอกจากรางวัลที่1อย่างเดียวนะครับสำหรับชุดถุงเงิน ชุดถัดมานะครับมังกรหยกนะครับ รางวัลเล็กสุดคือเลขท้าย3ตัวนะครับ สำหรับมังกรหยกนี้ก็จะมีเลขท้าย3ตัวอยู่2รางวัลเช่นกันนะครับก็คือ เป็นเลขท้าย3ตัวที่หมุน2ครั้งนะครับรางวัลละ10บาทนะครับ การจะถูกเลขท้าย3ตัวทุกครั้งก็ต้องมี 1,000 หน่วยนะครับ หน่วยละ100บาทเพราะฉะนั้นก็ต้องลงทุน 100,000 บาทนะครับจะถูกเลขท้าย3ตัวทุกงวดนะครับ และอีกชุดนะครับชุดสลากดิจิทัล ธกส.นะครับ รางวัลเล็กสุดก็คือเลขท้าย3ตัวเช่นกันนะครับรางวัลละ10บาทนะครับ หากต้องการถูกเลขท้าย3ตัวนะครับต้องมี 1,000 หน่วย สำหรับสลากดิจิทัล ธกส.นะครับหน่วยละ50บาท คูณ 1,000 หน่วยนะครับเพราะฉะนั้นต้องลงทุน 50,000 บาทนะครับ จะถูกเลขท้าย3ตัวทุกงวดนะครับสำหรับสลากดิจิทัล ธกส.นะครับ สำหรับตารางนี้นะครับก็จะเป็นตารางที่ให้เพื่อนๆเห็นเปรียบเทียบนะครับว่าหากต้องการถูกเลขท้ายเล็กสุดนะครับรางวัลเล็กสุดนะครับว่าจะต้องลงทุนเท่าไหร่นะครับถึงจะเป็นการการันตีว่าจะถูกเลขท้ายทุกงวดนะครับ ตารางนี้แอดทำเปรียบเทียบยกตัวอย่างนะครับกรณีที่ซื้อ 100,000 บาทในครั้งเดียวนะครับเพื่อให้เราได้รับเลขสลากเป็นเลขที่เรียงต่อกันไปจนครบ 100,000 บาทนะครับ เรามาดูว่าถ้าเราซื้อ 100,000 บาทในครั้งเดียวนะครับผลตอบแทนจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับผลตอบแทนจากการถูกรางวัลนะครับ สำหรับชุดแรกนะครับชุดพิเศษดิจิทัล1ปีนะครับหากเราซื้อ 100,000 บาทในครั้งเดียวนะครับ จะเป็นการการันตีว่าเราจะถูกเลขท้าย3ตัวทุกงวดนะครับ ได้รางวัลงวดละ60บาทนะครับใน1ปีจะได้720บาทหรือคิดเป็น 0.72% ต่อปีนะครับสำหรับการซื้อ 100,000 บาทในชุดพิเศษดิจิทัล1ปีนะครับ ชุดถัดมานะครับพิเศษดิจิทัล2ปีนะครับถ้าเราซื้อ 100,000 บาทนะครับอันนี้จะยังไม่การันตีว่าจะถูกทุกงวดนะครับ เพราะว่ารางวัลเล็กที่สุดก็คือเลขท้าย4ตัวนะครับหากต้องการถูกทุกงวดนะครับจะต้องซื้อ1ล้านบาทนะครับถึงจะเป็นการการันตีว่าจะถูกรางวัลเลขท้าย4ตัวทุกงวดนะครับ ชุดถัดมานะครับธนาคารธอส.พิมานมาศปี 2568 นะครับ อันนี้ก็เช่นกันนะครับถ้าซื้อ 100,000 บาทจะยังไม่การันตีว่าจะถูกเลขท้ายทุกงวดนะครับ เพราะว่าหากต้องการถูกทุกงวดนะครับเลขท้าย1ตัว จะต้องซื้อ 500,000 บาทนะครับถึงจะการันตีว่าถูกทุกงวดนะครับ ชุดถัดมานะครับนาคราช2นะครับ ถ้าซื้อ 100,000 บาทนะครับก็จะเป็นการการันตีว่าจะถูกเลขท้าย2ตัวทุกงวดนะครับ งวดละ60 บาทนะครับ ใน1ปีก็จะได้720 บาทนะครับหรือคิดเป็น 0.72% ของการลงทุน 100,000 บาทนะครับ และธนาคารถัดมานะครับธกส.ชุดถุงเงินนะครับอันนี้จะไม่มี เลขท้ายนะครับจะไม่มีรางวัลเล็กนะครับ ชุดมังกรหยกนะครับถ้าเราซื้อ 100,000 บาทนะครับจะการันตีว่าถูกเลขท้าย3ตัวทุกงวดนะครับงวดละ20 บาท หรือ1ปีได้มา240 บาทคิดเป็น 0.24% ของการซื้อ 100,000 บาทนะครับ ชุดถัดมานะครับสลากดิจิทัลธกส.นะครับถ้าซื้อ 100,000 บาทก็เช่นกันนะครับจะเป็นการการันตีว่าถูกเลขท้าย3ตัวทุกงวดนะครับ งวดละ20 บาท ใน1ปีก็จะได้240 บาทหรือคิดเป็น 0.24% นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตารางเปรียบเทียบยกตัวอย่างนะครับเพื่อนๆสามารถนำไปใช้ในการคำนวณกรณีที่ต้องการลงทุนมากกว่านี้นะครับอย่างเช่น 200,000 บาท 500,000 บาทเป็นต้นนะครับอันนี้ก็จะเป็น ไอเดียในการคิดคำนวณผลตอบแทนนะครับกรณีที่เรา ลงทุนไปจำนวนหนึ่งว่าจะการันตีผลตอบแทนเท่าไหร่นะครับนอกจากดอกเบี้ยหน้าสลากนะครับอันนี้จะเป็นการคำนวณผลที่ถูกรางวัลเพิ่มเข้ามานะครับนอกจากดอกเบี้ยหน้าสลากนะครับ เรามาดูผลตอบแทนรวมกันบ้างนะครับจะเป็นดอกเบี้ยหน้าสลากนะครับบวกกับรางวัลเล็กสุดที่ถูกนะครับกรณีที่ซื้อ 100,000 บาทนะครับที่แอดยกตัวอย่างไปนะครับ ธนาคารออมสินนะครับชุดพิเศษดิจิทัล1ปีนะครับดอกเบี้ยหน้าสลาก 0.2% ต่อปีนะครับถ้าเราซื้อ 100,000 บาทนะครับเราจะได้รางวัลจากผลตอบแทนจากรางวัลเล็กสุดนะครับมาอีก 0.72% ต่อปีนะครับ เพราะฉะนั้นรวมกับดอกเบี้ยหน้าสลากนะครับเราจะได้ผลตอบแทนอยู่ที่ 0.92% ต่อปีนะครับ ชุดถัดมานะครับพิเศษดิจิทัล2ปีนะครับดอกเบี้ยหน้าสลาก 0.45% นะครับ ถ้าซื้อ 100,000 บาทนะครับอันนี้จะไม่การันตีว่าจะถูกเลขท้ายทุกงวดนะครับเพราะฉะนั้นผลตอบแทนที่การันตีก็คือยังเป็น 0.45% ต่อปีเหมือนเดิมนะครับ ชุดถัดมานะครับธนาคารธอส.นะครับพิมานมาศปี 2568 นะครับ ดอกเบี้ยหน้าสลาก 1% ต่อปีนะครับ ถ้าซื้อ 100,000 บาทก็ยังไม่การันตีว่าจะถูกเลขท้ายทุกงวดนะครับ เพราะฉะนั้นที่การันตีแน่ๆก็คือ ดอกเบี้ยหน้าสลากนะครับ 1% ต่อปีนะครับ ชุดถัดมานะครับนาคราช2นะครับดอกเบี้ยหน้าสลาก 0.5% ต่อปีนะครับ ถ้าซื้อ 100,000 บาทนะครับจะการันตีว่าถูกเลขท้ายทุกงวดนะครับมาอีก 0.72% ต่อปีเพราะฉะนั้นเมื่อรวมกับดอกเบี้ยหน้าสลาก 0.5% ต่อปีนะครับ ก็จะทำให้ได้รับผลตอบแทนอยู่ที่ 1.22% ต่อปีนะครับสำหรับชุดนาคราช2นะครับ ธนาคารถัดมานะครับ ธกสนะครับชุดถุงเงินนะครับ ผลตอบแทนดอกเบี้ยหน้าสลากนะครับ 0.63% ต่อปีนะครับ อันนี้ไม่มีผลตอบแทนจากรางวัลอื่นๆนะครับ ดังนั้นผลตอบแทนที่การันตีก็คือ 0.63% ต่อปีนะครับ ชุดถัดมานะครับมังกรหยกนะครับ ผลตอบแทนหน้าสลากนะครับ 0.2% ต่อปีนะครับ ถ้าซื้อ 100,000 บาทนะครับ จะถูกรางวัลเลขท้ายนะครับได้ผลตอบแทนมาที่ 0.24% ต่อปี รวมกับดอกเบี้ยหน้าสลากนะครับก็จะเป็นผลตอบแทน 0.44% ต่อปีนะครับ ชุดถัดมานะครับสลากดิจิทัล ธกสนะครับ ผลตอบแทนดอกเบี้ยหน้าสลาก 0.07% ต่อปีนะครับ ถ้าซื้อ 100,000 บาทนะครับก็จะถูกรางวัลเลขท้ายเช่นกันนะครับได้ผลตอบแทนมาอีก 0.24% ต่อปี เพราะฉะนั้นรวมกับดอกเบี้ยหน้าสลากนะครับก็จะเป็นผลตอบแทน 0.31% ต่อปีนะครับ อันนี้ก็เป็นตารางการคำนวณนะครับผลตอบแทนนอกจากดอกเบี้ยหน้าสลากนะครับ ถ้ารวมกับรางวัลที่มีโอกาสถูกหรือว่าแบบการันตีนะครับกรณีที่ซื้อ 100,000 บาทนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับเงื่อนไขในตารางนี้นะครับที่แอดยกตัวอย่างนี้นะครับก็คือ1นะครับจะต้องซื้อสลากจำนวน 100,000 บาทในครั้งเดียวนะครับเพื่อให้เราได้เลขที่เลี้ยงกันไปจนครบ 100,000 บาทนะครับไม่กระโดดข้ามเลขนะครับ 2. จะต้องถือครองสลากจนครบระยะเวลาที่กำหนดนะครับ อย่างเช่นชุดพิเศษดิจิทัล1ปีนะครับก็ถือ1ปีแต่ถ้าเป็นชุดอื่นที่3ปีนะครับเราก็ต้องถือ3ปีนะครับถึงจะได้ดอกเบี้ยหน้าสลากที่ครบตามที่ธนาคารประกาศนะครับเพราะว่าหากเราถือครองไม่ครบนะครับเราจะไม่ได้รับดอกเบี้ยนะครับ ที่เห็นแสดงดอกเบี้ยหน้าสลาก 0.2% หรือว่า 1% นะครับหากเราถือไม่ครบตามระยะเวลาที่กำหนดนะครับเราจะไม่ได้ดอกเบี้ยในส่วนนี้นะครับ และ3นะครับตารางนี้ไม่รวมกรณีที่เป็นผู้ดวงดีนะครับมีโอกาสถูกรางวัลอื่นๆเพิ่มเติมอันนั้นก็เป็นไปได้นะครับสำหรับตารางนี้ก็จะโชว์เฉพาะผลตอบแทนที่การันตีนะครับกรณีที่ไม่นับเรื่องดวงหรือว่าโชคลาภเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับหากเพื่อนๆมีโชคลาภก็อันนั้นก็โอเคครับก็จะได้รับผลตอบแทนที่มากกว่านี้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับการลงทุนสลากก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับสำหรับท่านที่ต้องการรักษาเงินต้นหรือว่าควบคุมระยะเวลาในการลงทุนได้นะครับตามที่เราต้องการนะครับอยากถือสั้นก็ซื้อ1ปีนะครับถือระยะกลางก็2ปีหรือจะถือระยะยาวก็3ปีนะครับเราสามารถ กำหนดได้นะครับตามความสะดวกของแต่ละท่านนะครับ ก่อนจบคลิปนี้นะครับขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลนะครับธนาคารออมสินนะครับธนาคารอาคารสงเคราะห์และธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับหรือว่าธกสนะครับ หากเพื่อนๆสนใจข่าวสารในการลงทุนใหม่ๆอัปเดตประจำนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องของเราไว้นะครับ เมื่อมีข่าวสารใหม่ๆที่น่าสนใจนะครับ แอดจะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆทราบเป็นอันดับแรกนะครับ หากท่านชื่นชอบหรือสนใจเนื้อหาในด้านใดเป็นพิเศษนะครับสามารถฝากคอมเมนต์ไว้ได้ที่ด้านล่างของคลิปนะครับ แอดจะค้นหารายละเอียดข้อมูลมาสรุปกระชับให้เข้าใจง่ายเพื่อเป็นประโยชน์และเป็นโอกาสต่อยอดการลงทุนของเพื่อนๆทุกคนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ